สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Don't Starve Together นะครับ สำหรับวันนี้เราก็เข้าสู่วันที่ 13 แล้วนะครับ EP นี้นะครับเราก็จะไปหาหมู่บ้านกระต่ายกันนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำฟาร์มเม็คทัคกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง กล่องใส่ของไว้ก่อน รู้สึกว่าเหมือนจะไม่พอ ไปใกล้กัน ไปทำการหาไอ้นี่กันเลย หาหลุม เดี๋ยวผมขอดูแมปก่อน มีตรงนี้ ถ้ำไป บ้านกระต่ายเราก็ต้องคราฟค้อน มาลงทำกันเลย ตรงนี้จะเป็นไบโอมพระจันทร์นะ แสดงว่า ถ้าข้ามไบโอมนี้ไปก็มีสิทธิ์ที่จะเจอ มันเป็น Ancient Archive อ่ะ ใช่ มันคือ Ancient Archive ซึ่งตอนนี้เราต้องหาบ้านกระต่ายก่อนนะ อ้าวมีเสาหมู ทุบเสาหมูไปได้เลย บ้านกระต่าย บ้านกระต่าย พื้นมันเป็นสีแดงๆอ่ะ ส่วนไลบับก็จะใกล้ๆอยู่โซนรูน อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่โซนไลบับนะ แต่ว่าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไลบับเต็มเลย ไลบับก็เก็บไปเยอะๆก็ได้นะทุกคน เวลามันไอ้นี่เน่ามันก็จะได้เป็นปุ๋ยให้เราได้ เอาไปใส่พวกต้นไม้ที่มันตายอ่ะ พวกต้นไม้ต้นเบอร์รี่ ต้นหญ้าอะไรเงี้ย โอ้ย อ๋อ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  โอ้โห ไหนครับนี่ เราเจอบ้านกระต่ายหลังหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราทุบไปเลยเดี๋ยวเราทุบบ้านกระต่ายไปนะทุกคน มีอีกไหม มีอีกไหม อ๋อ นี่ไงบอสหมู ตรงนั้นก็จะเป็นค้างคาว เพราะฉะนั้นเราไม่ไป นี่ไงไบโอมข้างๆนี้ มีสิทธิ์มีกระต่ายนะทุกคน ไบโอมเนี้ย นี่ไงกระต่าย โอเค เดี๋ยวเราไปไบโอมข้างๆนี้กัน โอ้นี่ไง นี่ก็บ้านกระต่ายนี่ ว้าว ทุบเลย ค่อนข้างที่จะเยอะเลย บ้านกระต่ายตรงนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่เลย แครอทเก็บให้หมด โอเค เราก็ทุบบ้านกระต่ายมาหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวอันดับต่อไปเราก็จะแบบจัดการกับเจ้าพวกกระต่ายพวกนี้นะครับ โดยการแบบ จ้าง กระต่ายตัวหนึ่งมาเป็นเพื่อนแล้วก็ สั่งโจมตีนะครับ กระต่ายมันก็จะโจมตี เราต้องดูก่อน <laughs> ว่าจะ กระต่ายมันจะโจมตีกันเองนะครับ สั่งโจมตีนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปเก็บของนะทุกคน เก็บแครอทเก็บได้นะ แต่อย่าไปเก็บเนื้อเก็บอะไรนะ อย่าไปเก็บเนื้อโดยเด็ดขาดนะ แต่ผมแนะนำอย่าไปเก็บเลย ถ้าไม่ชัวร์ เราสั่งโจมตีไปเรื่อยนะ จริงๆอย่าเผลอยิงออกมานะ อย่าเผลอโจมตีจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวกระต่ายมันโจมตีเรานะ เนื้อผมก็จะยัดใส่ไอ้รูบี้ มาตามมาเจ้ากระต่าย ไปเคลียร์รังอื่น เนื้อถ้าจะเก็บเนื้อก็เก็บอย่าให้กระต่ายรู้ <laughs> ผมก็น่าจะเอากระต่ายแค่นี้แหละ อันนี้ก็เยอะละ 72 เดี๋ยวหาทางขึ้นถ้ำดีกว่า มาโผล่โซนผึ้งซะด้วย เริ่มโฮตรงสีน้ำเงิน มาโผล่ราชาหมู ซึ่งแม็กทัสจะอยู่ตรงนี้ ไป เราต้องกลับไปคาบบ้านกระต่ายก่อนนะทุกคน พอดีเลยจะได้ไปปรุงไอ้นี่ด้วย ไปปรุงเนื้อสัตว์ แต่47 ลูก ตามเนื้อไปด้วยเลย นี่ไง มาป่าเกิด โอเค ได้เนื้อ monster 3ละ ให้รูบี้กิน เอาไม่แปลงร่างอ่ะ รูบี้ไม่แปลงร่างอ่ะเพื่อน อ่ะ ขึ้น จะได้วิ่งเร็วๆหน่อย ช้าลำบาก ไป ปรุงมีทบอล มีทบอลก็ผักหรือว่าผลไม้ก็ได้นะคน3ชิ้น แล้วก็เนื้อ1ชิ้น เนื้อ7อร่อย แล้วก็คาบ้านกระต่าย เรียนรู้บ้านกระต่าย นี่ไงบ้านกระต่าย จากนั้นก็ เดินทาง 7 นาที ต้นหินอ่อนใกล้จะโตเต็มที่แล้ว โอเค วางบ้านกระต่ายสามหลังนะทุกคน แล้วก็2แล้วก็3ทีนี้มันก็จะจัดการหมาป่ากับไอ้แม็กทัสได้ละ ทีนี้ก็ทำรั้ว นี้ไปเลย เอาประมาณนี้ปึ๊บ ไม่ต้องทำใหญ่มาก เปลือง ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรนะ เปลือง โอเค นี้ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ให้มีที่เดินหน่อย ฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้ ถึงนี่วะ แล้วก็อันนี้ซื้อ รั้วไม่พอ ผมไม่ทำประตูนะทุกคน ยัง เอาไว้เวลาเราจะมาแบบฟาร์มมาเก็บของอะไรเงี้ยค่อยทำประตูแล้วกัน เพราะว่ามันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอก เปลืองทำประตูแล้วมันเปลือง เวล2 โอเคเหลือกี่ตัวเนี่ย 4ผมต้องเคลียร์นะทุกคน ถ้าไม่เคลียร์แมงมุม ไม่เคลียร์รังแมงมุมก็คือ เดี๋ยวมันจะทำลายกำแพงเราไม่ใช่เหรอ สำหรับใครที่อยากดูวิธีการแบบสู้กับแมงมุมก็ สามารถดูที่ตัว i ได้นะ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคน ทำหมวกดีกว่า หมวกวอเตอร์ ปลูกไว้นี่ ตันกระต่าย เช็คดีๆ มีเนื้อเปล่า ไม่มี ไม่มีเนื้อก็สร้างได้เลย น่าจะติดต้นไม้ต้นนี้ ตัดออก สร้างของตอนกลางคืนมันก็ค่อนข้างลำบากนะมันแบบมืดนะ มองไม่ค่อยเห็น ปิดไฟไป อ๋อ แล้วกระต่ายมันออกมา โอ้โห สอง ไปตายเข้าบ้านไป สร้างตอนกลางวันก็ดีกว่าตอนกลางคืนเยอะเลย กระต่ายไม่ออกมารบกวน แต่กิ่งไม้เราหมดไง <laughs> ประเด็น ค่อยมาล้อมรั้วแล้วกัน ไปสร้างบ้านกระต่ายให้หมดก่อน จริงๆเรามีไม้นะ โอเคครับทุกคน ผมก็อัดคลิปมานานละเกือบชั่วโมงแล้วทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปล้อมรั้ว แม่ทัดใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับทุกคน กับขุดหินต้นหินอ่อนนะ EP หน้านะ ไงก็ดีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันไงก็ดีฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับมาลุยวันที่ 19 ไปด้วยกันนะครับบ๊ายบาย